เอาละกับซีท่านผู้ชม เดี๋ยวลิ้นพันกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft โปเกมอนนะครับเซิร์ฟของผมเองนะก็เห็นถามกันมาเยอะพี่เปิดเซิร์ฟโปเกมอนหน่อยครับพี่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 คือผมเปิดแล้วใน you know คือกูเปิดแล้ว <laughs> นะฮะก็โอเคมาโอเคเรามาเริ่มที่สปาอ้าว เริ่มที่ spawn เลยนะกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟนิดนึงนะเซิร์ฟเซิร์ฟผมเองนะครับเป็นเซิร์ฟแนวพิกเซลมอนก็โอเคมา อันดับแรกเราจะมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยคือจุดเริ่มต้นนะครับก็อันดับแรกเราก็จะไป โปรโมทสิ่งรอบข้างก่อนก็คือตรงนี้ครับผมคือที่เวลนั่นเอง ที่เวลตรงนี้จะเป็นที่เวลสำหรับเวลเริ่มต้นนะครับผมจะมีเลเวลมอนเลเวลห้าขึ้นมาให้ตีแต่อ่ะ แล้วแล้วมอนเลเวลห้า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวได้ยินแต่เสียงเอาใหม่ดิเดี๋ยว เออเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเริ่มมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวหายไปไหนเดี๋ยวมึงมีมึงมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ อ่าอ่าเดี๋ยวต้องรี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  รีรีเผื่อเราไม่ไม่เห็นครับเราต้องกลับไปที่ spawn แล้วก็กลับมาใหม่ โอ้ยเอาเหยียบเหยียบเหยียบ เอาเซิร์ฟค้างอีกเอาเจริญแล้วเอา เซิร์ฟเนี่ยคือตอนนี้เราจะแก้ทางเอ่อเซิร์ฟมันค้างนะครับก็เลยต้องต้องรอแก้กันก่อนนะครับก็ใครที่เข้ามาเล่นตอนนี้ก็ขอประทานโทษด้วยเพราะว่า บางครั้งอ่ะมันจะค้างบางครั้งนะบางครั้งมันจะค้างนะครับก็เป็นแบบ สิบนาทีค้างครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย นะครับก็ต้องขอโทษกันด้วย นั่นได้ยินแต่เสียงอ่ะ เออกูได้ยินแต่เสียงแต่กูมองไม่เห็นตัวมันอะไรวะ set home ก่อน กลับไปที่ spawn แล้วกลับมาใหม่ ก็ไม่เห็นอยู่ดี <laughs> อ่ะโอเคก็เอาตรงนี้แหละเป็นจุดเวลนะครับก็ออกมาเลยตอนแรกก็จะมีอ่า ตรงนี้เป็นฟรีนะครับ item ก็มาคลิกเอาคุกกี้เอานู่นเอานี่ไปได้นะครับแต่ผมไม่เอาครับผมเอาทิ้งดีกว่านะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับตรงฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหาร แล้วก็อันนี้โปรโมทแบบเร็วๆนะไม่ต้องการลงคลิปนานไงก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ที เอ็ม นะครับก็จะมีบรรยากาศของเซิร์ฟประมาณนี้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น item shop นะครับเป็น item สำหรับใส่โปเกมอนนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่า home shop ก็จะเป็นอ่าพวกสร้างบ้านนะครับส่วนตรงเห็นมีเทพเยอะๆก็เป็นที่ซื้อเทพนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นอ่า เอออะไรวะ <laughs> ร้านขายบอลนะครับผมก็เป็นบอลต่างๆแล้วก็มีเครื่องผสมพันธุ์นะครับราคาค่อนข้างแพงหน่อยเพราะมันผสมพันธุ์เทพได้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวก ชุดนะครับก็จะซื้อเป็นเซตเลยก็คืออยากได้ชุดไหนแล้วก็ซื้อเป็นเซตซึ่งผมอยากได้อะไรเข้ากับปีกกูวะ เออไอ้นี่แล้วกัน โอเค ขอซื้อชุดนี้แล้วกัน ยัดใส่ดิ ฮันนะไอ้เชี่ยอูเฟี้ยว โอเค แล้วก็จะได้ชุดนี้มาครับ แล้วก็ <laughs> ราคาก็สองร้อยบาท แล้วก็จะมีรองเท้าวิ่งเร็วนะครับ ก็ตามนี้ก็เป็นเซิร์ฟโปเกมอนปกติทั่วไป เออ เป็นเซิร์ฟของผมเองนั่นแหละครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น home shop เนาะที่บวกไป ส่วนตรงตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าที่เก็บ อี วี นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ นะ เพราะว่าเซิร์ฟเราไม่ห่วงการเก็บเวลการเก็บ อี วี นะครับ เราห่วงตรงเราพวกเราไม่สนใจว่าจะเวลช้าเวลเร็วนะครับ ก็คือ ขอแค่เก่งโปเกมอนอ่ะ อืม เราเอาที่ฝีมือครับ ไม่ได้เอาที่นู่นนี่นั่น เราไม่ได้ห่วงเลย ก็คือเราเอาที่ฝีมือครับ ซึ่งผมกล้าพูดเลยว่าเซิร์ฟเราเนี่ยเป็นเซิร์ฟที่เวลง่ายที่สุด เอ่อ เป็นเซิร์ฟที่เวลง่ายที่สุดของของ Pixelmon ของเซิร์ฟโปเกมอนของประเทศไทยเลย ก็ว่าได้ ไม่มีเซิร์ฟไหนที่เวลง่ายไปกว่าเซิร์ฟเราแล้วนะครับ ก็อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเวลให้ดู เอ่อ สักตัวแล้วกันนะมิวทูออกมา ซึ่งผมที่จะผมจะเวลก็คือโกดนะครับผมเลเวลหนึ่ง ตอนนี้โกดเลเวลหนึ่งนะครับ ผมก็จะใส่ อี เอ็กซ์ พี Share ให้โกดไปนะครับ อืม ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ พี Share ดิ อี เอ็กซ์ พี Share เออ อี เอ็กซ์ พี Share นั่นแหละ <laughs> กูก็พูดถูกแล้วนี่หว่า อยู่ตรงไหนเนี่ย อี เอ็กซ์ พี Share นะ อี เอ็กซ์ พี Share อี เอ็กซ์ พี Share อี เอ็กซ์ พี Share อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ไง ก็จะใส่ให้กับโค้ดไปนะครับ แล้วก็มาตรงนี้มันจะเป็นที่เวล เอ่อ ส่วนมากคนเขาจะมาเวลกันตรงนี้นะครับ ก็แล้วก็มาเวลกันเลย จะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ แล้วก็มาดูกันครับ ครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทโดยการปาไข่แล้วครับ ตอนนี้ฝั่งนี้ปาไป โอ้โห เคารพกูด้วย ไม่ต้องเคารพไอ้ไฟ อ่ะ โอเค มอนบักนะครับ เราก็จะมาแก้ตรงนี้ครับ อ่า เซฟ แล้วก็กดเอาอันนี้เข้าไปใหม่นะครับ แล้วมันก็จะเกิดว่า แล้วเราก็ท้ามัน ไอ้เชี่ย กูจะท้าสู้ เดี๋ยว เดี๋ยวดิ ไอ้ทราย <laughs> เดี๋ยว จะมายืนบังทำไม อ่ะ โอเค พอผมปาโค้ดใส่แล้วให้เราเปลี่ยนโปเกมอนนะ ก็เป็น step การเวลง่ายๆอ่ะ อ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็นมิวทู ซึ่งมิวทูเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น ไม่ใช่ว่าเซิร์ฟกากนะ ผมปายาล่องหนใส่มัน <laughs> โอเค ผมจะปาใส่ไป ตีปุ๊บ โอ้โห เฮียแทบไม่เข้าเลยว่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ตีไม่เข้าเลยอ่ะ อดเข้าแล้วครับ ก็ มันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณ หมื่นสี่ อันนี้ใส่ อี เอ็กซ์ พี Share นะ ผมแนะนำไม่ต้องใส่หรอกมั้ง ได้ อี เอ็กซ์ พี เป็นหมื่นเลยนะ สูงสุดที่จะได้นะครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นหก หรือเปล่า นะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ สองหมื่นหก เอาผมอัพ skill มั่วเลยแล้วกัน อ่ะ โอ้โห กลายร่าง ตีตั้งแต่เวลหนึ่งนะครับ ตีตัวเดียวกลายร่างเลย ตีได้ตัวเดียวนะครับ กลายร่างเลยนะครับ ก็ สุดยอดไปละ เซิร์ฟที่เวลง่ายที่สุดนะครับ กล้าพูดเลยว่าเวลง่ายมากๆนะครับ เซิร์ฟนี้ กลายร่างเลย กลายร่าง เออ โอเค มาดูครับ จากเวลหนึ่งเพิ่มมา ยี่สิบห้า เวลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวล ยี่สิบหก แล้ว โอ้โห เร็ววะล่ะ เร็ววะล่ะ โอ้เซิร์ฟเราไม่กักอยู่แล้วครับผม เรื่องงงงเวลจะไปห่วงทำไม อยากเวลเวลไปเลยครับ เวลฟรีด้วย แล้วก็เซิร์ฟนี้ก็จะมีอ่าร้านขายเอ่อ S นะครับ เป็นโปเกมอน S ราคา สามหมื่น บาทนะครับ หรือ สามร้อยทูนั่นเอง หรือว่าเราเก็บตังค์ในเซิร์ฟซื้อก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าร้านโล่งๆโง่ๆนะครับ ยังไม่ได้ทำโอเคออกไปดีกว่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นช็อปออนไลน์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดไว้อยู่นะครับ มันมีปัญหานิดหน่อย นะ แล้วก็เป็นเหมือนเซิร์ฟธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้ครับเซิร์ฟ Minecraft Neocraft นะครับ ก็ สังคมเกรียนนะครับ <laughs> ใครที่มาเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไงเว้ยเออใครที่ติดตามช่อง YouTube อยู่ก็ถ้ามาเล่นเซิร์ฟนี้จะรู้เลยว่าผมเป็นคนยังไง ผมเป็นคนนู่นนี่นั่นเป็นคนอารมณ์ยังไงก็จะรู้เลยนะครับ มาเล่นเซิร์ฟนี้นะเขาเป็นเซิร์ฟแนว Pixelmon นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามดูกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายไปละ โอ้โหสามารถแนะนำเซิร์ฟเลยเนี่ย